ครับสวัสดีครับมาเจอกันอีกแล้วนะครับกับ Boonchoo Channel เกษตรสร้างสุขด้วยวิถีพอเพียงช่องที่จะพาทุกท่านไปพบกับสาระความรู้ด้านการเกษตรการประมงแล้วก็การเลี้ยงสัตว์ครับผม ครับสำหรับคลิปนี้นะครับพี่น้องเด้อผมกับสิพาพี่พาน้องมาเบิง งัวอยู่ที่โชคเนรมิตฟาร์มนะครับเนาะพี่น้องครับ สำหรับผู้ใดที่อยากจะได้งัวนะครับพี่น้องครับงัวสวยๆงัวงามๆจากฟาร์มใหญ่ๆนะครับพี่น้องเนาะโชคเนรมิตฟาร์มนะครับหลังจากที่ผมไม่ได้ มาถ่ายคลิปเป็นเวลาหลายเดือนแล้วเด้อครับพี่น้อง เมื่อนี้ก็ขออนุญาตทางคุณพ่อตู่นะครับเนาะเขามาถ่ายให้พี่ให้น้องเบิ้งครับผม ซึ่งในช่วงปีใหม่นี้นะครับพี่น้องเด้อถ้าผู้ใดสนใจอยากจะได้งัวไปเลี้ยงนะครับเนาะทางโชคเนรมิตฟาร์มนี่ครับเพิ่นก็ยังเปิดให้พี่ให้น้องคือเก่าเด้อครับเด้ออยากจะได้ตัวใดก็เข้ามาเบิ้งได้เอาเนาะครับพี่น้องเนาะ นี่แหละครับมีแต่ตัวใหญ่ๆแบบนี้อันนี้ก็คือคอกบริเวณด้านบนนะครับพี่น้องเด้ออันนี้จะเป็นคอกรวมก็ที่มีแม่ลูกนะครับเนาะแล้วก็ที่เป็นคอกงัวสาวทางคอกพูดนะครับพี่น้องเนาะแล้วก็พวกอยู่ด้านล่างก็อีกหลายด้วยครับพี่น้องเด้ออยู่คอกด้านล่างรวมถึงเจ้าวีโก้2ล้านก็จะอยู่ข้างล่างพุ่นนะครับเนาะเดี๋ยวผมจะพาพี่พาน้อง เข้าไปเบิ่งในคอกนี่ก้อนแกล้วกันครับพี่น้องครับ นี่นะครับเด้อ คอกนี่นะครับทางเห็นเพิ่นบอกว่าอยู่นี่นี่ มันจะมีคู่แม่ลูกอยู่นี่2คู่นะครับเนาะเริ่มต้นอยู่ที่90,000ว่าซั่นแหละผมบ่แน่ใจว่าคู่ใดนะครับพี่น้องครับนี่ถ้าผู้ใดสนใจอยากจะได้นะครับเนาะ นี่ตั้งตัวนี้สวยๆเพิ่นก็เปิดราคาเด้อครับพี่น้องนี่ตัวใหญ่ๆแบบนี้นะครับเนาะ งวดระดับประกวดทั้งนั้นครับพี่น้อง90,000น่าจะเป็นคู่นี่บ่แม่นพี่น้อง ผมก็บ่แน่ใจเด้อครับเด้อพี่น้องเด้อก็ให้พี่ให้น้องนี่ เขามาเบิ่งเอานะครับเนาะถ้ามีเวลาครับผมนี่ก็ช่วงปีใหม่นี่นะครับเนาะผมก็สิพยายามเฮ็ดคลิปให้พี่ให้น้องเบิ่งหลายๆนะครับพี่น้องครับเบิ่งหลายๆเนาะถ้าผู้ใดมักฟาร์มใดก็เข้าไปเบิ่งนะครับเนาะใกล้พื้นที่ใดไปมองหันครับพี่น้องครับนี่แหละงัวอยู่นี่ของทางโชคเนรมิตฟาร์มนะครับเนาะ อาจจะมี90,000แต่ที่มีแสนอาจจะ200,000พู้นละครับพี่น้องอยู่ในนี่เด้อ ก็แตกต่างกันไปตามคุณภาพนะครับพี่น้องครับ ถ้าใครสนใจอยากจะได้วัวอยู่ที่นี่นะครับเด้ออันนี้เป็นบริเวณคอกรวมนะครับพี่น้องเด้อนี่ก็หลายตัวอยู่นี่จังตัวนี้ก็ตัวใหญ่ๆแบบนี้ครับพี่น้องนี่หากผู้ใดอยากจะได้เพิ่นก็มีให้เด้อครับพี่น้องเด้อ หนาๆใหญ่ๆทุกตัวครับพี่น้องครับหลังจากว่าได้ เข้ามาโดนนะครับพี่น้องเนาะจังตัวนี้ก็งามนะครับพี่น้องนี่ถ้าผู้ใดสนใจอยากจะได้นะครับเนาะนี่แหละ ช่วงตัวนี้สวยสีแดงเข้มๆได้เลยครับพี่น้องครับนี่เนาะถ้าอยากจะได้ตัวไหนนะครับเด้อ คู่แม่ลูก19,000เนี่ยบ่รู้ว่าเอ้ย90,000เนี่ยบ่รู้ว่าคู่ใดเด้อครับพี่น้องครับลองโทรมาสอบถามเสี่ยตู่เอานะครับพี่น้องครับ คุณพ่อตู่นี่เพิ่นก็ใส่เบอร์เก่าเบอร์เดิมนะครับพี่น้องเด้อ0812615529นะครับเนาะเพิ่นก็ยังเปิดให้เยี่ยมให้ชมฟาร์มคือเก่าเลยครับพี่น้องเนาะหรือผู้ใดอยากจะเบิ่งเจ้าวีโก้ตัวเป็นๆก็สามารถเข้ามาเบิ่งได้ครับพี่น้องครับ อันนี้เป็นบริเวณคอกไอ้ บริเวณคอกรวมเด้อครับพี่น้องเด้อนี่แหละก็สิมีอยู่ประมาณแบบนี้ครับพี่น้องครับ นี่นะครับเด้อ อะไรหนังหนาๆใหญ่ๆนะครับเนาะนี่แบบนี้ก็เปิดกับขายคือกันนะครับพี่น้องเด้อ เดี๋ยววันนี้ผมจะพายางไอ้ ไปเบื้องบริเวณคอก งัวสาวน้อยทางนี้นะครับพี่น้องครับถ้าผู้ใดสนใจ อยากจะได้งัวสาวน้อยอยู่นี่ก็มีให้นะครับพี่น้องเด้อนี่แหละครับผม ซึ่งคอกนี่ส่วนใหญ่จะเป็นลูกของ CY096 ทั้งหมดนะครับพี่น้องครับนี่ อายุก็น่าจะ มีตั้งแต่ น่าจะ 7-8 เดือนไปฮอด ปีกว่าๆนี่แหละครับพี่น้องครับเป็นงัวสาวน้อยทั้งหมดนะครับเด้อถ้าผู้ใดสนใจอยากจะได้ตัวใดนะครับพี่น้องครับ ก็ เข้ามาเบิ่งเอานะครับเนาะมีสายแฟนซีกับมีนะครับเด้อซึ่งมื้อนี้ทางพ่อตู่นี่เพิ่นก็ไปธุระนะครับเนาะ ทางอำนาจเจริญพุ่นละครับพี่น้องครับเพิ่นบอกว่าท้ายรถว่าซั่นว่า นี่นะครับพี่น้องครับก็ ทางพ่อตู่นี่เพิ่นก็สามารถให้เขาเยี่ยมชมคอกได้ตลอดเวลาเด้อครับพี่น้องเด้อเดี๋ยวผมสิ พาเขาไปเบิ่ง ด้านในตรงนี้กันครับพี่น้องครับ มื้อนี้ปีใหม่ลมแห้งๆครับพี่น้องครับใกล้สิสิ้นปีแล้วก็อุณหภูมิลดลงนะครับพี่น้องครับช่วงปีใหม่นี่แหละนี่ ซึ่งงัวอยู่ในคอกนี่นะครับพี่น้องเด้อก็จะมีลักษณะแบบนี้แหละครับผมสำหรับผู้ใดที่กำลังอยากจะเบิ่งอยู่ว่างัวอยู่คอกฟาร์มโชคเนรมิตนี่ครับช่วงนี้เป็นยังไงนะครับพี่น้องเนาะเพิ่นก็มีเข้ามาเรื่อยๆออกไปเรื่อยๆครับพี่น้องเนาะนี่แหละครับผมอยู่นี่ราคาก็อาจจะ 7-8 หมื่น 9 หมื่นไปถึงแสน 2 แสนก็บ่แน่ใจนะครับพี่น้องครับ ราคาอาจจะต่ำๆก็แสนอาจจะหลายโตด้วยครับพี่น้องเด้ออยู่นี่นะครับเนาะถ้าผู้ใดอยากจะได้โตไหนนะครับเนาะ นี่นะครับผม อยากจะได้แบบไหนนะครับเด้อก็ที่มีประมาณนี้แหละครับพี่น้องครับ ส่วนในสายของ แฟนซีแบบนี้ก็มีนะครับพี่น้องเด้อนี่แหละครับผม นี่ผมก็จะถ่ายให้เบิ่งรวมๆนะครับเนาะ นี่แหละก็ที่อยู่แบบนี้แหละครับพี่น้องครับ นี่เด้อ นี่นะครับเนาะท่านผู้ใดอยากจะได้งัวสาวน้อยอยู่นี่ก็มีให้หลายครับพี่น้องครับบ่แม่นมีเฉพาะ งัวแม่ลูกงัวคมใหญ่ๆครับพี่น้องครับนี่งัวจังพวกสาวน้อยแบบนี้ก็มีครับพี่น้องครับสวยๆทั้งนั้นครับพี่น้องนี่ ถ้าใครอยากจะได้ตัวใดก็สามารถเข้ามาเบิ่งเอาได้นะครับพี่น้องครับ นี่แหละครับผมแบบนี้นะครับเด้อ กะทิย่างให้พี่ให้น้องเบิ่ง กันไปนะครับเนาะมักตัวใดก็มาเบิ่งเอาครับพี่น้องครับ ส่วนใหญ่จะเป็นทายาทของ CY096 นะครับพี่น้องครับ เอกสาร ประวัติ กสิมีครบแล้วครับพี่น้องครับ นี่นะครับเด้อแล้วก็ฝากประชาสัมพันธ์นะครับพี่น้องครับถ้าผู้ใดมีลูก สวยๆนะครับพี่น้องครับทายาทสวยๆที่เป็นน้ำเชื่อ จากพ่อพันธุ์จากฟาร์มของโชคเนรมิตนี่ก็กิ่งกลางมาหาทางเจตู่เพิ่นใดนะครับพี่น้องครับเพิ่นก็ รับซื้อขึ้นนะครับพี่น้องเด้อถ้าผู้ใดอยากจะขายนะครับเนาะมีสวยๆมาให้พี่ให้น้องนะครับ นี่นะครับพี่น้องเด้อเดี๋ยวผมว่า ติใช้ยางออกไปเบื้องข้างคุณครับพี่น้องครับนี่ นะครับเด้อถ้าผู้ใดสนใจอยากจะได้ตัวไหนนะครับพี่น้องครับอยากจะได้ตัวไหนเด้อ นี่ มีให้พี่ให้น้องเบื้องเลือกนะครับเนาะ เดี๋ยวจังไงลงไปเบื้องข้อกลางล่างกันนะครับนะพี่น้องครับ นี่ วันนี้สิพาพี่พน้องไปเบื้องงัวอยู่โซนทางนี้นะครับเนาะ ซึ่งตรงนี้น่าจะได้ เป็นงัวที่ได้รองแชมป์จากงานบุรีรัมย์ครับไม่แน่ใจตัวนี้ละมั้งครับพี่น้องครับอันนี้ก็เป็นงัวระดับผ่านเวทีประกวดมาแล้วนะครับพี่น้อง นี่นะครับเนาะ เป็นวัว F1 นะครับพี่น้องเนาะตัวนี้ก็จะ น่าจะเป็นรองแชมป์จากงานบุรีรัมย์นะครับพี่น้องถ้าตัวนี้ผู้ใดอยากได้เพิ่นก็เปิดอยู่เด้อครับพี่น้องเด้อขายคือกันครับสำหรับอนาคตแม่พันธุ์ตัวนี้นี่ งัวอยู่นี่สวยๆถูกตัวบ่มีตำหนิเด้อครับพี่น้อง ถ้าผู้ใดสนใจอยากจะได้ก็ โทรตามเบอร์ที่ให้ไปแล้วครับพี่น้องครับ 0812615529 อันนี้คือเบอร์ของคุณพ่อตู่นะครับพี่น้องครับสามารถโทรมาได้ตลอดเวลานะครับเด้อนี่แหละ นี่แหละครับผม นี่งัวหน่อยๆสาวๆแบบนี้เป็นแม่ลูกกันหลายอยู่เด้อครับพี่น้องครับนี่ นี่นะครับเนาะจัง งูหน่อยๆแม่ลูกนี่เกิดไม่กันหลายครับพี่น้องนี่นะครับเนาะ ใครอยากจะได้ตัวใดก็จังกิ่งกลางมาเบิ่งหรือว่า เข้ามาเบิ่งเอาเนาะครับพี่น้องเนาะถ้ามีเวลานะครับเด้อ นี่แหละครับผม บัดนี้ในส่วนของตัวนี้ สวยๆแม่ใหญ่ๆแบบนี้ก็คือเป็นทองเลยนะครับพี่น้องประกันทองครับพี่น้องเป็นวัว F1 นะครับมีใบมีหลอดเอกสารยังครบเลยนะครับเด้อ F1 จดเรียบร้อยแล้วครับผม เนี่ยถ้าใครอยากจะได้ตัวนี้ทอง CY เด้อครับพี่น้องครับ รับประกันทองตัวนี้สวยใหญ่ครับพี่น้อง แล้วก็เม็ดสีแต่ละตัวอยู่นี่นะครับพี่น้องเด้อพวกงัวใหญ่ๆแบบนี้นะครับพี่น้องครับ สีมันจะออกเป็นสีไอ สีเพิ่นเรียกอย่างสีเลือดหมูบ่ครับพี่น้องครับประมาณนี้นะครับพี่น้องเนาะส่วนใหญ่ก็จะเป็นสีแบบนี้แหละครับหลายตัวอยู่เด้อครับพี่น้องมักตัวใดชอบตัวใดนะครับก็เข้ามาเบิ่งเอาเด้อครับพี่น้องเด้อนี่จังตัวนี้นะครับพี่น้องเนื้อหนังหนาๆนี่ครับผม นี่เนาะ ท้อง CY096 เป็นวัว F1 นะครับพี่น้องนี่แหละก็ให้พี่ให้น้องเบิ่งนะครับเนาะอยากจะได้ตัวนี้บ่นะครับพี่น้องครับ นี่นะครับเด้อ บัดนี้ในส่วนของข้อข้างบนนี่ก็สิมีอีกอยู่นี่อีก2ตัวนะครับพี่น้องครับ ตัวนี้ก็สิเป็นลูกของ อันดามันนะครับพี่น้องนะกับลูก TK007 นะครับพี่น้องเนาะตัวนี้2ตัวนี้เนี่ยก็เป็นงัวที่ได้แชมป์มาทั้ง2ตัวนะครับเด้อตัวหนึ่งได้แชมป์จาก งานในยโสล่าสุดนี่ครับพี่น้องแล้วก็อีกตัวหนึ่งเนี่ยได้จาก งานยูประกวดยูอุบลนะครับเนาะตัวนี้ก็เป็นระดับแชมป์ทั้ง2ตัวนะครับพี่น้องเด้อ นี่แหละครับผมกับสีผ้าพีผ้าน้องชมนะครับเนาะนี่แหละ2ตัวนี้เป็นตัวนึง สีเข้มๆนั่นนะครับพี่น้องเด้อ เป็นลูกของอันดามันนะครับ DB 1/201 นะครับพี่น้องเด้อตัวนี้ก็ได้แชมป์มาคือกันส่วนตัวนี้ก็เป็นลูกของ TK นะครับพี่น้องเนาะก็ได้แชมป์คือกันครับพี่น้องครับ สองตัวนี้ได้แชมป์มา คนละเวทีนะครับเนาะอันหนึ่งอยู่ยโสอันหนึ่งอยู่อุบลครับพี่น้องครับนี่แบบนี้ก็มีให้พี่ให้น้องชมนะครับเด้อนี่ครับผม ทางโชคเนรมิตฟาร์มครับผม แล้วก็ในส่วนของ ผู้ใดที่กำลัง ติดตามนะครับเนาะ น้ำเชื้อนะครับพี่น้องเนาะถึงทางเสี่ยตู่นี่เพิ่นก็มีพ่อพันธุ์ตัวใหม่นำเข้าเด้อครับพี่น้องเด้อซึ่งเพิ่นสั่งซื้อแล้วก็จ่ายเงินเรียบร้อยแล้วครับพี่น้องเนาะก็คือเจ้าOxfordครับซื้อในมูลค่า5 ล้านนะครับพี่น้องครับคาดว่า ว่าน่าจะเกินเดือนกุมภาพันธ์ครับพี่น้องเนาะเจ้าOxfordก็จะมาถึงโชคเนรมิตฟาร์มนะครับพี่น้องเด้อถ้าผู้ใดสนใจนะครับนำเชื้อOxfordก็เตรียมอดใจรอไว้เลยครับพี่น้องครับ อีกประมาณ2 เดือนว่าโดนนะครับพี่น้องครับ นี่เด้อถ้าผู้ใดสนใจอยากจะเข้ามาเยี่ยมชมนะครับเนาะแล้วก็ในส่วนของน้ำเชื้อเจ้าวีโก้นะครับพี่น้องเนาะ จากการที่พูดคุยกับทางพ่อตูนนี่เพิ่นก็ น่าจะประมาณปลายปี64นะครับพี่น้องครับนี่ก็จะได้เห็นจะได้ยนโฉมนะครับพี่น้องเนาะน้ำเชื้อของเจ้าวีโก้2ล้านกันครับผม นี่แหละครับพี่น้องครับถ้าใครสนใจอยากจะได้เด้อครับเด้อ บรรยากาศนะครับเนาะนี่ บัดนี้นะครับพี่น้องครับผมกสิพาพี่พาน้องนี่ ย่างลงไปเบิ่งอยู่บริเวณคอกด้านล่างนะครับเนาะ ซึ่งคอกด้านล่างนี่เห็นว่ามีเลือดลอยอยู่หันน้ำนะครับพี่น้องเด้อกะ ที่พาพี่พาน้องไปชมนะครับเนาะว่างัวอยู่คอกด้านล่างนี่จะหลายเป็นไหนครับพี่น้องครับแล้วก็ในส่วนของวีโก้กะสิอยู่ตรงนั้นนะครับพี่น้องเนาะ ผมกะสิพาพี่พาน้องย่างลงไปเบิ่งคอกด้านล่างนะครับพี่น้องครับ นี่นะครับเด้อไผมักตัวใดสำหรับคลิปนี้ผมกะสิเอาแบบยาวๆไปเลยนะครับพี่น้องครับ หลายคนว่าคอกด้านล่างนี่มันอยู่ตรงไหนวะท่านครับเดี๋ยวผมกะสิย่างออกพายางให้พี่ให้น้องชมจากคอกด้านบนนี่แหละครับไปครับผมกับบ่ไกลครับอยู่ใกล้ๆกันนี่แหละประมาณ100 เมตรนี่แหละครับพี่น้องย่างหลายก็ได้เนาะนี่ วัวสาวลูกของ CY096 อยู่นี่งามๆทุกตัวนะครับเด้อไฟมักตัวใดก็เขามาเบิ่งเอาครับพี่น้องครับนี่แหละเนื้อหนังแต่ละตัวก็จะประมาณนี้นะครับเด้อ นี่ครับผม รูปร่างนะครับเนาะ ส่วนสูงก็420กว่าหา140พุ่นละครับพี่น้องครับ อยู่ที่7-8 หมื่น 9 หมื่นไปถึงแสนกว่า200,000ก็อาจจะมีเด้อครับพี่น้องครับ เพิ่นก็บอกผมอยู่ดอกผมจำบ่ได้ครับพี่น้อง นี่นะครับเด้อเดี๋ยวผมสิพาพี่พาน้องยางไป ชมคอกด้านล่างนะครับเนาะนี่แหละก็จะเดินออก จากคอกด้านบนก็สิมีซอยเข้ามานี่แล้วก็เป็น ข้างล่างนี่ก็สิเป็นบริเวณคอก ใหญ่เลยเด้อครับเด้อที่ทางโชคเนรมิตฟาร์มนี่ครับเพิ่น เฮ็ดขึ้นมาใหม่สร้างขึ้นมาใหม่นะครับเนาะรองรับ งัวนี่จะเข้ามานะครับพี่น้องเนาะก็ได้เกิน100ตัวครับพี่น้องเนาะ แล้วก็ในส่วนของแปลงหญ้าก็สิอยู่ด้านล่างตรงนี้แหละครับพี่น้องครับนี่ผมก็สิพาพี่พาน้องหายางลงไปเบิ่งนี่ครับ แล้วก็เว้านัวหัวมวลไปน้ำกันนี่แหละครับพี่น้องเนาะเอาบรรยากาศแบบสดๆนี่แหละครับพี่น้องครับ ซึ่งในส่วนของปีใหม่ปีนี้นะครับพี่น้องเด้อ อากาศก็เริ่มหนาวเย็นลงมาอีกแล้วน่าจะถึงวันที่3นะครับเนาะ จะเบิ่งจากการพยากรณ์อากาศนะครับพี่น้องครับก็ฝากพี่ฝากน้องก็ให้รักษาสุขภาพนะครับเด้อเพราะว่าช่วงนี้อากาศมันเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาครับเดี๋ยวก็อุ่นเดี๋ยวก็หนาวนะครับเนาะแล้วก็ในส่วนท่านใดที่กำลังเดินทางกลับจากกรุงเทพนะครับพี่น้องเนาะกลับมาบ้านก็ ขับรถให้ระมัดระวังด้วยครับพี่น้องเด้อ นี่นะครับเนาะ ในส่วนของตรงนี้นี่เพิ่นก็เปิดราคาอยู่นี่ทุกตัวนะครับเด้อ นี่นะครับเนาะ เห็นเพิ่นว่ามีเลือดลอยอยู่นี่ก็มีเด้ครับพี่น้องครับบ่รู้ว่า อยู่ทางไหนนะครับพี่น้องเนาะนี่ในคอกรวมเดี๋ยวเบิ่งคอกนี้ก่อนก็ได้ครับพี่น้องครับ อ่ะกระหลอดเข้ามาแบบสดๆนี่นะครับพี่น้องนี่แหละภายในคอกรวมตัวนี้ก็สิมีงัวแบบนี้เป็นงัวตัวแม่ทั้งหมดนะครับเด้อตัวผู้บ่มีนะครับเด้อ นี่แหละครับอยู่นี่เพิ่นเปิดทุกตัวนะครับเด้อ เห็นว่าอยู่นี่มี งัวเดือดร้อยเปิดราคาให้นำมาสั่นล่ะครับผม บ่แน่ใจว่ามัน2ตัวนี้บ่ครับพี่น้องเนาะนี่ลูกผสมก็คือเลือดลอยไปทุกมือแล้วครับ นี่นะครับเด้อถ้าผู้ใดสนใจก็เข้ามาเบิ่งเอาครับมีใหญ่ๆแบบนี้นะครับเด้อพี่น้องเด้อ เห็นนะครับเนาะถ้าใครสนใจอยากจะได้ตัวไหนก็สามารถเข้ามาเอาเข้ามาเยี่ยมชมได้ครับพี่น้องครับอยู่ทางโชคเนรมิตฟาร์มนะครับพี่น้องเนาะ พูดงัวฝูงหนึ่งอยู่ข้างล่างพุ่นนะครับพี่น้องครับ วีโก้น่าจะอยู่ฝูงนั่นนะครับเนาะ เดี๋ยวผมกับสิย่างแบบไปเบิ้งสดๆนี่แหละครับพี่น้องครับ เอาแบบสดๆดิบๆนี่แหละครับ นี่นะครับเด้อจังมูนี่นี่เพิ่นก็เปิดราคาทุกตัวเด้อครับพี่น้องเด้อ อาจจะมีมูลค่าจากหลายหมื่นพุ่นแหละครับพี่น้องเนาะไปหาหลักแสน2 แสนก็อาจจะมีนะครับเด้อก็ตามสภาพตามพันธุกรรมของงัวนะครับเนาะตัวนี้เป็นแม่ไทกี้นะครับที่ใส่ไอซีไว้เข้าไปบ่แน่ใจว่าตัวนี้น่าจะท้องอีกแล้วนะครับเด้อตอนนี้ก็ได้นี่ นี่นะครับเด้อผมว่าจะกวนบันไดครับพี่น้องเนาะให้มันนอนซะช่วงนี้ก็เป็นช่วง บ่ายๆนะครับพี่น้องเนาะประมาณบ่าย 2เนี่ยครับตอนที่ผมถ่ายคลิปอยู่นี่ผมก็จะกินอาหารกินหญ้ากินฟางแล้วก็ นอนเล่นนะครับเนาะซึ่งบรรยากาศภายในคอกตรงนี้ก็กว้างขวางดีนะครับเด้อโล่งครับพี่น้องครับไม่ได้แออัดนะครับพี่น้องครับ วันนี้ผมสิพายาง ลงไปเบิ่งอีกนะครับเนาะ บริเวณ คอกนะครับเนาะที่เป็นเห็ดขึ้นไม่ล่าสุดนี่ครับพี่น้องครับ นี่นะครับเด้อบริเวณเดินหญ้านะครับพี่น้องเนาะเพิ่งก็สิปล่อยให้มัน ยางเล็มอยู่บริเวณนี้แหละครับแม่นเหมือนที่ครับพี่น้องนี่ พื้นที่ไม่ต่ำ20 กว่าไร่แล้วครับพี่น้องครับ นี่นะครับเด้อ เอาแบบสดๆนี่แหละครับพี่น้องครับนี่แหละ บริเวณแปลงหญ้าแม่นเหมือนที่ครับนั่นเพิ่นก็ ปล่อยให้งัวลามอยู่ตรงนี้แหละครับพี่น้อง นี่แหละครับพี่น้องตัวใหญ่ๆแบบนี้ผู้ใดอยากจะได้ก็เข้ามาเบิ่งเอานะครับเนาะสนใจตัวใดเพิ่นก็ ปล่อยให้พี่ให้น้องเลือกได้ทุก ตัวโอ้นี่ดีครับพี่น้อง วีโก้นะครับพี่น้องเนาะวีโก้กับนอนพักอยู่นี่แหละครับผมนี่ถ้าผู้ใด อยากจะเยี่ยมชมก็สามารถเข้ามาเยี่ยมชมได้นะครับเด้อวีโก้2 ล้านนี่แหละครับพี่น้องเพิ่นก็กินเงี้ยกินอาหารแล้วเพิ่นก็นอนพักนะครับพี่น้องครับนี่แหละครับผม แล้วก็ในส่วนของเจ้าเป็นเอกสายหูตัวนี้นะครับเด้ออนาคตพ่อพันธุ์สายหูนะครับพี่น้องเนาะ ตอนนั้นผมมาถ่ายหน่อยๆอยู่บัดนี้ตัวใหญ่ย่างคักพี่น้องเนาะอาจจะเป็นงัวหนุ่มโอ้สูงใหญ่บ่คักครับพี่น้องตัวนี้ ป๊อดหูพี่น้องผมว่าเป็นเมตรหนึ่งพุ่นละยาวนี่ หูยางยาวเลยแหละครับพี่น้องตัวนี้เนาะเป็นเอกตอนนี้น่าจะอายุ 14-15 เดือนได้บ่ครับบ่แน่ใจเนาะตอนนั้นผมมาถ่ายอยู่ ประมาณ 7-8 เดือนมั้ง7 เดือนหรือ8 เดือนนี่แหละครับพี่น้องเนาะนี่ตอนนี้ก็ใหญ่ย่างคักแล้วล่ะครับผมโอ้ สวยมากๆเลยครับเจ้าเป็นเอกอันนี้ทายาทของมาริโอเด้อครับพี่น้องเด้อ นี่แหละครับในส่วนของวีโก้2ล้านครับพี่น้องเนาะ อยู่ในคอกแบบนี้แหละครับพี่น้องครับ นี่โตตันๆแบบนี้นะครับเด้อนี่แหละ นี่ ถ้ายืนก็ยังสง่าคือเก่าครับพี่น้องนี่ยืนเองนะครับพี่น้องนี่ บ่ได้จัดบ่ได้หยังเลยครับผม สวยๆแบบนี้นะครับเด้อ พุ่นง่วงกับสิย่างรวยๆอยู่บริเวณด้านหลังที่แหละครับพี่น้องเพิ่งกับปล่อยเลยเด้อครับพี่น้องนี่ นี่นะครับเนาะ ปล่อยแล้วก็พวก ในส่วนของ ตรงนี้นะครับเนาะโอ้ก็สิมีควายแล้วก็ ควายดอนก็มีตัวครับพี่น้องนี่ นี่แหละครับ นี่ผมก็สิสดจากคอกนั่นไปคอกนี้นะครับเด้ออยู่นี่เพิ่งก็เปิดทุกตัวคือกันแหละครับจริงๆไอ้ทั้งประตูเพิ่งก็บอกราคามาแล้วล่ะครับว่าตัวใดประมาณเท่าไหร่เนาะผมก็จำบ่ได้มันหลายตัวครับพี่น้องครับ นี่นะครับเด้อ นี่แหละครับถ้าใครชอบตัวไหนสนใจตัวไหนนะครับพี่น้องครับนี่หมูใหญ่ๆแบบนี้ครับผม มีให้เลือกหลายเด้อครับพี่น้องครับ นี่นะครับเด้อทางไอ้ทางนั้นกับแมนเหมือนเด้อครับพี่น้องนะนี่ตรงนี้นะครับเนาะ แมนเหมือนได้แหละครับพี่น้องนี่ ตรงนี้นะครับเด้อ แล้วก็แปลงหญ้าแล้วก็งัวอยู่ทางพี่นะครับเด้อเดี๋ยวผมสีย่างออกไป อุ้ยลูกแฟนซีตัวนึงก็มีครับพี่น้องครับนี่แบบนี้แฟนซีก็เห็นผมย่างเข้ามาถ่ายคลิปก็สินึกว่ามา ให้อาหารมั้งครับพี่น้องตัวนี้ เนาะ เดี๋ยวผมสิพาเบิ้ง หลอดไปเบิ้งแปลงหญ้าทางนี้ครับพี่น้อง จังไดอาจจะมีเสียงรบกวนนะครับพี่น้องเด้อเพราะว่ามันลมแห้งอีหลีครับพี่น้องนี่ลมแรงมากๆครับพี่น้องครับ นี่แหละ กะเบิ้งเอาเนาะอยากจะได้แม่ใดมีทั้งแม่ลูกมีทั้งแม่ท้องครับ ชอบตัวไหนนะครับเนาะซึ่งบริเวณด้านล่างตัวนี้ก็เป็นแปลงหญ้าคือกันนะครับเด้อปล่อยให้งัวเลี้ยมคือกันครับพี่น้องครับ งัวก็สามารถสอดจากหมองนึงไปหมองนึงได้แล้วครับพี่น้องครับ นะเดี๋ยวสิพายางขึ้นไปเบิ้งทางนี้ครับพี่น้องครับ อยากได้ก็เขามาเอามีหลายตัวด้วยครับพี่น้อง อยู่นี่เนาะนี่แหละ ออกจากพวกนึงก็สิย่างไปพวกนึงแบบนี้แหละครับพี่น้องครับ นี่นะครับเด้อบริเวณแปลงหญ้าด้านนี้นะครับเนาะ มันก็สิย่างหาเล่มกินแบบนี้อิสระเลยเด้อครับพี่น้องเนาะย่างเข่าย่างออกคอกได้สบายครับหรือว่าอยากจะออกคอกนี่ไปยุกสอดไปคอกพุ่นก็ได้ครับพี่น้องครับ บามันเท่าตัวนั้น เลือดลอยบ่แน่ใจครับผมย่างอยู่ทางพุ่นบามันเท่ากับมีนะครับเด้อถ้าผู้ใดสนใจอยากจะได้ตัวไหนนะครับเนาะเดี๋ยว นี่นะครับงัวอยู่นี่สามารถย่างสอดไปหากันได้หมดนะครับเด้อ เดี๋ยวสิพายางไปเบื้องทางนี้ครับพี่น้อง นะครับเนาะ นี่ แบบนี้แหละครับผม อยู่ที่นี่โชคเนรมิตฟาร์มนะครับพี่น้องครับเบอร์โทรศัพท์ก็ 0812615529 นะครับพี่น้องครับ นี่แบบนี้ก็มีนะครับเด้อแม่พันธุ์ใหญ่แบบนี้ครับผมนี่จะเป็นงวนเล่บ่ครับนี่ นะครับเนาะ นี่แหละครับถ้าใครสนใจตัวไหนก็สามารถ เข้ามาเอาได้นะครับพี่น้องครับ อยู่นี่มีให้นะครับเด้อ นี่แหละ คอกมาตรฐานคอกรวมนะครับพี่น้องครับอยู่นี่เนาะนี่แบบน้อยๆแบบนี้บ่แน่ใจว่าเป็นแม่ลูกบ่ครับพี่น้องครับ ถ้าผู้ใดสนใจอยากจะได้ก็สามารถเข้ามาเยี่ยมชมได้นะครับพี่น้องเด้อปีใหม่นี่เพิ่นก็เปิดให้เขาเยี่ยมชมอยู่ตลอดเวลาครับพี่น้องครับ เอาจังไดคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับพี่น้องเนาะ ฝากพี่ฝากน้องติดตามแล้วกันว่าผมเสียพาพี่พาน้องไป เบิ้ง คอกใดฟาร์มใดอีกนะครับเนาะก็อยากให้พี่ให้น้องนี่ฝากติดตามไว้แล้วกันครับผมรับรองว่าช่องของ Boonchoo Channel นี่ก็สิมีสาระความรู้ดีๆเกี่ยวกับเรื่องงัวเกี่ยวกับการเกษตรเกี่ยวกับการเลี้ยง เพชรประมงนะครับพี่น้องเนาะมาฝากพี่ฝากน้องอยู่ประจำแหละครับผมจังไดก็ขอจบไว้ที่คอกวัวของโชคเนรมิตฟาร์มตรงนี้นะครับพี่น้องครับขอสวัสดีครับ